สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเข้าชมศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ เราเข้ามาชมข้างในกันนะคะ มันเดินทะลุขึ้นไปทางนู้นได้ไหมพ่อ
ไม่ได้เข้าไปร่มไปก่อน
ไม่ได้เหรอ
เข้าไปเล่นร่มๆก่อนนี่ร้อน เย็นนะลองดูดิ
อะไรเนี่ย ก็เดิน
เดินทางนี้ก่อน
ไม่ เดินเข้าไปก่อน อุ้ยต้นไทรสวยเนาะใช่ไหม บรรยากาศร่มรื่นดีมากทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นป่าชายเลนนะคะ อันนี้ใช่ต้นตะกบไหมทุกคน ดอกสวยๆ มีคนเข้าชมเยอะเลย ข้างในก็ลึกดูนะ ดีนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ บ้านเราเดินไปทางไหน เดินตามไปดู เราว่าจะเข้าไปข้างใน นู่นทุกคนมีปูตัวใหญ่ด้วยนะ พ่อมาดูปูตัวใหญ่พ่อ ปูตัวใหญ่นะทุกคน
อ๋อ มันก็สายพันธุ์เดียวกันแต่นี่ตัวใหญ่กว่า อันนี้มันตัวเล็ก ปลาตีนนั่นแหละแต่เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่
มันปู
ไหน ตายแล้ว ราคาแล้วมาเป็นตัวนี้ ตายแล้ว
ฝนตกนะคะทุกคน บรรยากาศก็เลย จะประมาณนี้แหละค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน มีปูตัวใหญ่ด้วย ชมธรรมชาติ สวยงาม สวยงาม พ่อบ้านเราหายไปไหนไม่รู้ เราเดิน เราหาพ่อบ้านไม่เจอทุกคน เราจะให้ทุกคนชม นี่จะเป็นหอยแดง อ๋อ เรารู้แล้ว ปูแสบ ปูก้ามดาบ ปลาตีมนะคะทุกคน บรรยากาศก็ดี ร่มรื่นมาก จะเป็นป่าอนุรักษ์ ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะทุกคน จะลึกเข้าไปข้างในนู่น
เฮ้ยไปที่ทานนั้นเลย
อุณหภูมิในร่างกายมัน
เนี่ยเขาส่องนกใช่ไหม แล้วเราเดินเข้าไปนกจะไม่แตกตื่นเนาะ
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ปู บางปู
นี่ปูตัวใหญ่ว่ะ ไปไม่เดินเข้าไปหรอก เผื่อมันมีอะไร เขามีหลังคามุงอยู่ส่องอยู่พ่อจะไปกวนเขาทำไมปะ
ไหน
นั่นไงเห็นไหมเขานั่งอยู่นั่นน่ะ นั่นไงเห็นไหม
ถ่ายภาพปูเปล่า
เหมือนเขา ส่องแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ไป
สารคดีปูเหรอ
สารคดี อุ้ยนี่ไงเขาถ่ายเขาเมื่อกี้อ่ะพ่อเขาปล่อย <laughs> มันขึ้นมา <laughs> เขาคืออะไร
โอ้
ไปแล้ว นี่ไง ปูเหรอ
ที่เขาไปเอาปูมาปล่อย
โอ้นี่ไงเขาขึ้นมา
ตัวใหญ่
ตัวไม่รู้ เห็นเมื่อกี้อยู่ ลงน้ำไปแล้ว นี่ทุกคน เอ้า ทำไมมีอะไรน่ะ
มันตายดิ
อย่าจับนะ
มันขึ้นมาไม่ได้
โอ้ย คนเอามาปล่อยเยอะเลย ดูดิ
โอ้ปลาตีน มันว่ายน้ำได้ด้วยแม่นี่ไง แม่มาดู แม่นะ
ปลาว่ายน้ำทุกคน
ปลาตีน
ไป